วันนี้ตลาดนัดทะเลซับเพื่อนๆมีบรรยากาศตลาดนัด แต่ละคนนั่งกันสบาย
อ่าของชอบป่ะ
ร้าน ก็มาขายของกันจริงๆนะเนี่ย
อ่า นี่ก็ ถ้าแฟนอ้อมเนี่ยรออนุญาตให้ไปหายตังไปด้วยตาแค่จะกราบเมียเลยแหละ
เนี่ยวันนี้เขามาขายของกันจริงๆนะน่ะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะเขามาขายของกันจริงๆ
อ่า
เอานี่ ที่เนี่ย นี่
ใจลอยคิดถึงไพ่ว่าเดินมือเลย
เงาะมากผลไม้มากโยนทิ้งกันเป็นว่าเล่น <laughs>